สวัสดีเจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะเจ้า เฮามาปะกั๋นใน EP ตี้ 4 นะเจ้า ในวันตี้ 30 เมษา 2564 นะเจ้า วันนี้น้องต๋อมนะคะ ก็จะได้มาแชร์ในเรื่องของเตรียมตัวอย่างไรนะเจ้า เพื่อที่จะไปรักษาต่อที่ศูนย์มะเร็งนะเจ้า หลังจาก EP ตี้ 3 ที่ผ่านมานะเจ้า EP ตี้ 3 นี้เป๋นก๋านอู้เถิงเตรียมตัวอย่างไร ดูแลร่างกายอย่างไร เมื่อผ่าตัดมะเร็งนะเจ้า เมื่อเฮาผ่าตัดมาก้อนมะเร็งออกไปแล้วนะเจ้า คุณหมอตี้เปิ้นทำก๋านผ่าตัดเฮานะเจ้า เปิ้นจะเอาก้อนเนื้อตี้ผ่าออกไปนะเจ้า ของน้องต๋อมนี่ผ่าเอาก้อนเนื้อนะเจ้า ใต้ลิ้นนะเจ้า หรือที่เรียกว่าต่อมน้ำลายนะเจ้า ออกไปขนาด 6 คูณ 5 เซนนะเจ้า แล้วคุณหมอเปิ้นก็จะส่งไปในห้องแล็บนะเจ้า เพื่อย้อมเชื้อตรวจอีกครั้งนะเจ้าว่า มะเร็งนั้นมีค่าสูงแค่ไหนนะเจ้า แล้วจะต้อง <coughs> หยุดก๋านรักษา ก็ว่าจะต้องส่งไปยังศูนย์มะเร็งไปหื้อคุณหมอรังสีรักษาต่อนะเจ้า ในเคสของต๋อมนี้นะเจ้า คุณหมอได้ผ่าก้อนเนื้อออกไป และก็ได้ทำ <coughs> ก๋านส่งไปตี้ห้องแล็บนะเจ้า หลังจากนั้น 2 อาทิตย์นะเจ้า คุณหมอเปิ้นก็จะนัดฟังผลก้อนเนื้อนะเจ้า ของน้องต๋อมนี่ผลแล็บห้าตั๋วนะเจ้า มันเป๋นบวกอยู่สามตั๋วนะเจ้า มีเชื้อมะเร็งอยู่ คุณหมอเปิ้นก็ต้องก๋านรักษาหื้อน้องต๋อมหายขาดไปเลยนะเจ้า เปิ้นก็เลยส่งน้องต๋อมไปหื้อคุณหมอรังสีต่อนะเจ้า ศูนย์รังสีรักษาหรือศูนย์มะเร็งของโรงพยาบาลนครพิงค์นี่อยู่ตี้วัดพระนอนขอนตาลนะเจ้า อำเภอแม่ริม จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า เมื่อคุณหมอส่งตั๋วเฮาจากโรงพยาบาลนครพิงค์ไปวัดพระนอนขอนตาลแล้วนะเจ้า คุณหมอ เฮาก็จะได้พบกับคุณหมอนะเจ้า ตี้ทำก๋านฮักษาอยู่นะเจ้า คุณหมอประจ๋ำคนไข้ของน้องต๋อมก็คือนายแพทย์ปณิธาน คงสุภาพสิรินะเจ้า เป๋นคุณหมอเฉพาะทางนะเจ้า ตี้ใจ๋ดีมากๆ นะเจ้า ไปเถิงนี่เปิ้นหื้อ ID ไลน์น้องต๋อมมาเลยนะคะ คุณหมอเปิ้นฮักษาอยู่ตี้โรงพยาบาลลำพูน โรงพยาบาลเทพปัญญา และโรงพยาบาลนครพิงค์เจ้า เป๋นคุณหมอฮักษามะเร็งโดยตรงนะเจ้า ในเคสของน้องต๋อมเนี่ยเป๋นเคสตี้คือให้คีโมบำบัดในลักษณะหื้อกิ๋นยานะเจ้า หื้อกิ๋นคีโมชนิดเม็ดนะเจ้า เป๋นแผงจะอี้นะเจ้า วันละ 2 เม็ดเช้าเย็นนะเจ้า อันนี้ก็คือคีโม ส่วนรังสีนี่ปกติโดยทั่วไปเนี่ยก็คือ ก๋านหื้อรังสีเนี่ยอยู่ตี้อาก๋านของคนไข้นะเจ้า ในเคสของน้องต๋อมคุณหมอหื้อรังสี 30 ครั้งนะเจ้า ใช้เวลาในก๋านรักษา 6 อาทิตย์นะเจ้า <coughs> ในครั้งต่อไปเนี่ยน้องต๋อมจะมาอู้เรื่องก๋านดูแลรักษาตั๋วเองอย่างไรนะเจ้า หื้อร่างก๋ายของเฮาเนี่ยฮับต่อคีโมรักษา ฮับต่อรังสีรักษาได้นะเจ้า ขั้นต้นนี่คือก็ตึงต้องหื้อพักผ่อนให้เพียงพอนะเจ้า รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะเจ้า ดื่มน้ำสะอาด งดน้ำ งดบุหรี่ แล้วก็รักษาสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์และแข็งแรงนะเจ้า ก่อนตี้จะไปฉายรังสีเนี่ย คุณหมอเปิ้นก็จะนัดหื้อเฮาไปพบทันตแพทย์นะเจ้า เพื่อเคลียร์ในช่องปากนะเจ้า ในปากนี่เฮาจะต้องสมบูรณ์กู้อย่างนะเจ้า ฟันผุ ฟันหยัง หินปงหินปูนเนี่ย เฮาต้องเคลียร์ออกหื้อทิ้งหื้อหมดนะเจ้า ฟันตี้มีปัญหาก็ต้องถอนออกทิ้งหื้อหมดนะเจ้า เพราะว่าช่วงตี้เฮาทำก๋านรักษาโดยคีโมหรือรังสีเนี่ย ฟันเฮาจะเสียง่ายมาก ถ้าฟันเฮาเสียง่ายเนี่ย โรงพยาบาลทั่วไปเล็กๆ หรือคลินิกเนี่ย เปิ้นจะบ่ฮับฮักษาเฮาเลยนะเจ้า เพราะว่ามันจะติดเชื้อง่ายมากนะเจ้า ในช่วงเวลาตี้เฮาทำก๋านฮักษาทางคีโมและฉายแสงเนี่ย เกล็ดเลือดเฮามันจะต่ำนะเจ้า ทำหื้อติดเชื้อง่ายนะเจ้า เฮาต้องดูแลรักษาในเรื่องของความสะอาดของร่างกาย ดูแลความสะอาดในช่องปากและบริเวณตี้เฮาทำก๋านคีโมและฉายแสงนะเจ้า ครั้งต่อไปน้องต๋อมจะมาอู้เถิงนะเจ้า วิธีดูแลรักษาร่างกาย รักษาจิตใจ๋ ตลอดเถิงสิ่งตี้ <coughs> จ๋ำเป๋นในก๋านฮักษาร่างกายและจิตใจ๋ของเฮานะเจ้า หื้อมีสภาพสมบูรณ์แข็งแรง พร้อมตี้จะฮับก๋านฮักษาในคีโม ในเรื่องของคีโม แล้วก็ฉายแสงในครั้งต่อไปนะเจ้า ใน EP นี้นะเจ้า อยากจะแนะนำหื้อกับผู้ป่วยตวยกั๋นนะเจ้า หรือผู้ตี้มีญาติเป๋นผู้ป่วยนะเจ้า ว่าหลังจากตี้เฮาผ่าตัดแล้วนะเจ้า ร่างก๋ายเฮาได้เสียเลือดอะหยังๆ ไปนักนะคะ ต้องก๋านฟื้นฟูซ่อมแซมหื้อมันสมบูรณ์แข็งแรงนะเจ้า หื้อพร้อมในก๋านรักษาครั้งต่อไปนะเจ้า ถ้าร่างก๋ายเฮาพร้อมเนี่ย เฮาไปฮับก๋านคีโม หรือรังสี เฮาก็จะทนไหวและผ่านไปได้นะเจ้า คนตี้ทนบ่ไหวตี้เสียชีวิตไปเนี่ย เพราะว่าร่างก๋ายมันอ่อนแอเจ้า ร่างก๋ายขาดสารอาหารนะเจ้า บ่ได้ต๋ายเพราะมะเร็งนะเจ้า ท้ายนี้นะเจ้า ผู้ตี้ฮักษาเหมือนน้องต๋อมอยู่นะเจ้า หรือมีป้อมีแม่ตี้ฮักษาเหมือนน้องต๋อมอยู่นะเจ้า จะไปลืมเน่อ อาหารเสริมตั๋วนี้นะเจ้า ดีมากๆ เลยนะเจ้า แคปหน้าจอเอาไว้นะเจ้า ปิ้นจะดิ้น อันนี้นะเจ้า จะไปลืมเน่อ แคปหน้าจอเอาไว้นะเจ้า นักโภชนาการโรงพยาบาลนครพิงค์แนะนำหื้อน้องต๋อมใช้ตลอดก๋านฮักษาตี้ผ่านมานะเจ้า มียี่ห้อชื่อภาษาไทยว่าเบนเดอร่า MF นะเจ้า สามารถซื้อที่โรงพยาบาลได้นะเจ้า หื้อคุณหมอเปิ้นสั่งหื้อในราคา 800 บาท หรือสั่งที่ช้อปปี้นะเจ้า อยู่ที่ราคา 669 บาทนะเจ้า หรือสามารถซื้อในช่วงเวลาสินค้าพรีออเดอร์นะเจ้า ในราคา ประมาณ 585 บาทนะเจ้า ช่วงประมาณวันตี้ 1 เถิงวันตี้ 3 นะเจ้า เข้าไปผ่อในช้อปปี้เต๊อะ และจะไปลืมแหมอย่างนะเจ้า ผู้ป่วยฉายแสง ผู้ป่วยคีโมนะเจ้า เตรียมซื้อรอไว้เลยนะเจ้า เมื่อฉายแสง เมื่อคีโมเนี่ยเจ้า ตังในมันฮ้อนเจ้า มันปวดแสบปวดฮ้อนมากๆ เจ้า เฉพาะยาของโรงพยาบาลตี้คุณหมอเปิ้นซื้อหื้อมา บ่ว่าจะเป๋นยาป้าย ยาแก้ปวด หรือยารักษาแผลเยื่อบุนะเจ้า มันก็บ่ได้จ้วยอะหยังเท่าตี้ควรนะเจ้า ต้องใช้ตั๋วนี้ควบคู่นะเจ้า คือฟ้าทะลายโจรนะเจ้า น้องต๋อมใช้ของกิฟฟารีนอยู่นะเจ้า หนึ่งกล่องนี่ก็เป๋นมีอยู่ 50 เม็ดนะเจ้า ในช่วงของโควิดนี่ก็จ๋ำเป๋นมากๆ นะเจ้า ใผตี้ต้องก๋านนะเจ้า ก็เอิ้นอู้น้องต๋อมมา ต๋อนนี้สินค้าก็เริ่มมีเข้ามาพ่องแล้วนะเจ้า ก็จะจำหน่ายแจกหื้อคนตี้ฮู้จักมักคุ้นกั๋นนะเจ้า คนตี้เกยจ้วยเหลือน้องต๋อมมา น้องต๋อมส่งหื้อราคาทุนนะเจ้า บ่มีบวกเพิ่ม บ่มีกำไรอะหยังสักอย่างเลยนะเจ้า กับแหมอย่างนึ่งก็อยากจะแนะนำแหมตั๋วนึ่งสำหรับตี้ผู้ป่วยตี้เป๋นมะเร็งนะคะ เฮาผ่าเอาออกไปแล้ว สาเหตุของก๋านเป๋นมะเร็ง นึ่งก็อาจจะมาจากกรรมพันธุ์ สองมาจากสารเคมี สามมาจากอาหารนะเจ้า เมื่อเฮาออกไปจากตั๋วเฮาไปแล้วนะเจ้า เฮาผ่า เฮาตัดออกไปแล้วเนี่ย เฮาก็บ่อยากฮับมันใหม่ขึ้นมานะเจ้า ตึงวันนี้น้องต๋อมกิ๋นตั๋วนี้อยู่นะคะ อันนี้คือคลอโรฟิลล์นะเจ้า เป๋นสารสีเขียวนะเจ้า มีคุณภาพคล้ายๆ ตั๋วเดียวกับใบย่านางนะเจ้า ตั๋วนี้ช่วยดีท็อกซ์ลำไส้นะเจ้า ผู้ป่วยตี้เปิ้นเป๋นมะเร็งลำไส้อยู่นะเจ้า เปิ้นกิ๋นประจ๋ำ มันเป๋นก๋านขับสารเคมีออกจากร่างก๋ายนะเจ้า ทำหื้อตั๋วเฮาบ่มีกลิ่นนะเจ้า ระบบขับถ่ายดีนะเจ้า ขับถ่ายสารพิษออกไปจากร่างก๋าย และจ้วยหื้อผิวพรรณเฮาดีขึ้น ผิวพรรณเฮาสดใสขึ้นนะเจ้า อันนี้คือผิวของน้องต๋อมนะเจ้า หลังจากตี้ ผ่อใก้ๆ ก็ได้ค่ะ หลังจากตี้ ผ่านก๋านกิ๋นคีโม ผ่านก๋านฉายแสงมานะเจ้า แต่มันก็บ่ได้เปิด บ่ได้เหลืองเหมือนผู้ป่วยทั่วไป ดังตี้ท่านๆ เกยหันกั๋นอยู่นะเจ้า ตั๋วนี้น้องต๋อมกิ๋นกั๋นสารเคมีตี้จะเข้ามาใหม่ในร่างก๋ายเฮานะเจ้า เพราะว่าทุกวันนี้น้องต๋อมกิ๋นอาหารเข้าไปเนี่ย จากผัก จากหมู จากอะหยังเนี่ย เฮาบ่ฮู้ว่ามันมีอะหยังปลอมปนเข้ามาแหม แล้วก็อันน้องต๋อมมีกรรมพันธุ์ทั้งพ่อทั้งแม่นะเจ้า ตี้เป๋นมะเร็ง รวมถึงน้องต๋อมอยู่กับสารเคมี น้องต๋อมทำงานในร้านทำผมเจ้า ต้องอยู่กับสารเคมีตลอดเวลานะเจ้า น้องต๋อมกิ๋นตั๋วนี้กั๋นเข้าไปก็บ่แปงนะเจ้า มาแบ่งซื้อตี้น้องต๋อมได้นะคะ ซองเนี้ย 15 บาทนะเจ้า 15 บาทเนี่ย น้องต๋อมเอาใส่แก้วจาอี้กิ๋นนะ แก้วจาอี้วันละหนึ่งแก้ว วันละหนึ่งแก้ว หนึ่งซองนี้น้องต๋อมใจ๊เพียงเกิ่งซองนะเจ้า หนึ่งซองนี้กิ๋นได้ 2 วัน 15 บาทนะเจ้า ก็ถูกกว่าเฮากิ๋นเอ็มร้อย ถูกกว่าเฮากิ๋นสปอนเซอร์แหมนะเจ้า ถ้าใผสนใจ๋ก็ไปแวะหาน้องต๋อมได้ แบ่งมาซื้อมากิ๋นมาลองได้นะเจ้า ของดีๆ ราคาถูกนะเจ้า จับต้องได้ในยามเศรษฐกิจอย่างนี้นะเจ้า ก็ขอฝากไว้สองตั๋วเนาะ สิ่งดีๆ ตี้อยากจะเอามาแชร์สู่กั๋นฟังนะเจ้า ก็จะเป๋นนะเจ้า ตั๋วนี้นะเจ้า คลอโรฟิลล์นะเจ้า ล้างสารพิษในร่างกายนะเจ้า แล้วก็สิ่งตี้บ่าเดี่ยวนี้ตั๋วนี้ คาดว่าท่านผู้ชมหลายๆ ท่านตี้ติดต๋ามน้องต๋อมอยู่ก็คงจะมีข้อมูลเกี่ยวกับฟ้าทะลายโจรนักละ หลายคนก็อยากจะมีไว้กับบ้านกับจองนะเจ้า สินค้าก็เริ่มมาแล้วเน่อ ก็มาแวะมาเอิ้นมาถามได้นะเจ้า แหมตั๋วนะเจ้า ตี้อยากจะแนะนำ แต่หัวหน้าจะเอาซองมาหื้อผ่อนะเจ้า ตั๋วนี้คือวิตามินซี 1,000 กรัมนะเจ้า ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายนะเจ้า สามารถมีไว้ควบคู่กั๋นกับฟ้าทะลายโจรนี้ได้นะเจ้า ผู้ที่มีความกังวลเรื่องโควิดนะเจ้า วิตามินซีนี่เป๋นตั๋วสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย ฟ้าทะลายโจรนี่มีฤทธิ์ในเรื่องของลดไข้และก็แก้อักเสบเจ้า มาทักมาทายถามน้องต๋อมได้ วิตามินซีตี้น้องต๋อมนี่ 1 เม็ดนี่มี 1,000 กรัมเจ้า หนึ่งกล่องนี่มี 60 เม็ด 60 เม็ดนี่ราคาอยู่ตี้ 180 บาทถึง 200 นะ แล้วแต่ของแต่ละล็อตตี้มันจะมานะเจ้า หรือมาแบ่งซื้อกับน้องต๋อมทีละแผงก็ได้นะเจ้า แบ่งขายกั๋นในยามเศรษฐกิจจะอี้นะเจ้า ก็มาอู้เอิ้นตั๊กตายสอบถามได้นะเจ้า แต่ผู้ป่วยตี้เป๋นมะเร็งนี่ วิตามินซีตั๋วนี้จ๋ำเป๋นต้องกิ๋นเน่อ มันจ้วยสร้างภูมิคุ้มกั๋นในร่างกาย แล้วก็ทำหื้อเม็ดเลือดขาวเฮาแข็งแรง ถ้าคุณหมอนัดก๋านฮักษาครั้งต่อๆ ไปเนี่ย เฮาก็จะมีความพร้อมในก๋านฮักษา บ่ต้องเลื่อนก๋านรักษาแหม เฮาก็จะหายจากโรคจากไข้โวยนะเจ้า ท้ายนี้นะเจ้า ในวิกฤต ในภาวะวิกฤตโรคโควิดระบาดอย่างอี้ คนส่วนมากก็บ่ออกจากบ้านจากจองกั๋นเนาะ ก็เฮามาจ้วยกั๋นฮักษาสังคมของเฮานะเจ้า จ้วยกั๋นดูแล บ่หื้อโรคภัยหมู่เนี่ยเข้าหมู่บ้านเฮานะเจ้า จะหื้อเยียะจาใด ไปโฮงพยาบาล บุคลากรก๋านแพทย์ก็ทำงานอิดขนาด ผู้ป่วยก็นักขนาดเลยนะเจ้า จะฉีดวัคซีนก็กั๋วเป๋นวัคซีนป๋อม กั๋วแพ้ กั๋วต๋ายนะเจ้า สิ่งตี้ดีตี้สุดก็คือก๋านกักตั๋วเอง ดูแลตั๋วเองอยู่กับบ้านกับจอง ท้ายนี้น้องต๋อมขอหื้อทุกๆ ท่านตี้ชมน้องต๋อมอยู่ ดูน้องต๋อมอยู่ หื้อทุกๆ ท่านและครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรงนะเจ้า มีเงินใจ๊เต็มกระเป๋ากั๋นกู้ผู้กู้คนเน่อ วันนี้ขอหื้อมีความสุข สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย